นะแต่ถ้าข้อความที่ไม่ใช่ประโยคเราอาจจะเรียกเขาว่ากลุ่มคำหรือวลีคือการเอาข้อความหลาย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 คำมาต่อกัน แต่ยังขาดส่วนสำคัญไปเช่นถ้าสมมติเอาแต่ภาคประธาน นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยจำนวนมากกว่า หนึ่งแสน คนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นไหมยาวไปเรื่อยๆสิ่งที่ขาดคือ ภาคแสดง เพราะเราไม่รู้ว่านักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวนตึ๊ดๆๆเมื่อกี้ที่บอกไป ทำอะไร ถูกปะก็เป็นแต่ภาคประธานขยาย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 ถูกไหม แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมีแต่กริยามาให้เช่น เอ่อ อะไรดี ก่อความน่ารำก่อความเดือดร้อน รำคาญ จนเพื่อนบ้านทนไม่ไหวจู่ๆขึ้นมาก่อความเดือดร้อนรำคาญจนเพื่อนบ้านทนไม่ไหวถาม ในฐานะคนฟัง คนฟังก็ต้องแบบคิดแล้วก็แบบ ก่อความเดือดร้อนใครเป็นคนก่อ ถูกไหมคะใครเป็นคนก่อแสดงว่าประโยคนี้ขาดภาค ประธาน เพราะฉะนั้นขาดภาคประธานก็เป็นกลุ่มคำหรือวลีนั่นเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะขาดได้สองอย่างหนึ่งขาดภาคแสดงสองขาดภาคประธาน อ่ะ พอเข้าใจนะ เช็ค ข้อนี้ ตัวเลือกที่หนึ่ง ตัวเลือกที่หนึ่ง คุณลักษณะพิเศษของข้าวหอมมะลิ คือ คือ มีรสชาติดีกลิ่นหอมและนุ่มเหนียวพอดี อ่ะ อันนี้เป็นประโยคละพอนี้คือกริยา ข้อที่สอง ผลิตภัณฑ์ยางพาราของไทย